ปนี่รูมไหมวันนี้สายฮะรู้นะ่เมื่อเช้าเม่อเช้าที่ป๊าเรียกอ่ะอันนาได้ยินไหมไม่ได้ยินฮะไม่ได้ยินไม่ได้ยินนาได้ยนินายน,นายินได้ยินได้ทำไมไม่รู้กอ่ได้ยินกังว่วงะง่วงง่วงล้วเป็นไงทีเนี้ยสาย อั้ก็ผมเสนยอันนาที่นี่วงเวลาอันนาฟ้าจะบอกให้ถ้าถ้าถ้านนาตื่นมาเนี่ยตื่นมาแล้วก็นอนต่อมันไม่มีประโยชน์นะพอนอนต่อพมันก็หลับหลับทีเนี้ยกลายเป็นสาย ถ้าถ้าตื่นแล้วให้ลุกเลยถ้าอนายังพอปลุกปุ๊บอนายังนอนงัวเงียงัวเงียอยู่อ่ะมันก็จะหลับต่อหลับต่อแล้วพอตื่นอีกทีนี่สายเลยนะแล้วตื่นอีกทีคนอื่นไปงเตียหมดทไมน้องดทไมน้องดถึงนอนต่อได้นอนต่อได้มันมันก็ต้องมันห้องน้ำอ่ะมันก็ต้องต่อคิวกันเข้าไหมตอนเช้าอ่ะ ไอ้ที่ป๊าป๊าปลูกน้องที่หลังเนี่ยให้อนาโปล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ําให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยจะปลูกน้องหนาวเมื่อเช้าจะอาบอยู่แล้วหนาวเฮ้ยปาเหล่าวันนี้ฝนตกแน่แน่ลิมเอาน่เมื่อวานฝนตกเมื่อวานแล้วใช่ใช่ฝนตกสายฝนปู่ย่าตอนที่ไปเข้าห้องน้ำฝนนี่ย่าปู่ย่าเลยอยู่สิ แต่เมื่อเมื่อวันแต่ตอนที่มาเสิร์ฟไปแล้วไม่แปะแต่ว่าหัวเปียกเฮ้ยทำไมเดราเรียนใส่ชุดไทยนะฝนตกเราเรียนใส่ชุดไทยสวยจังเลยเราคุยกันแล้วก็มีผู้หญิงนาบอกว่าผู้หญิงโฟกัสกระจกบางกระจกทำไมเขาใส่ชุดไทยล่ะทำไมเราเรียนโรงเรียนใส่ชุดไทยไปเสิร์ฟขนม ต้องเรียนไปพืไทยถึงเสอีพุชไทยล่ะเอ้าป้าจะรู้ไหมเพราป้าไม่ได้พนักงานเรียนอันนี้นี่ป้าไม่ใช่ครูโรงเรียนนี้ป้าจะรู้ไหมทำไมป้าเราไม่เป็นเิครูล่ะเฮ้ยดูนียัใส่ชุดไทยนี่ไงแต่นะวันนั้นยังได้ใส่ชุดไทยและไอสีขาวแล้วก็ทำไมป้าเราไม่เป็นต่๊กต๊กแต่งแต่งหน้า เอาโอ้รถไม่รถขยะหลังรถเมื่อกี้นี่แหละออกจากบ้านนี่แหละต้มตุ้งรถขยะมาจังทงนขยะกเามาเก็บขยะดีวันนี้วันอะไรวันอนวันวันศุกร์ไปร์ก็เวนของวันศุโร์ลงเยนศุกร์ก็เวน Ég finnst að það er einhvern veginn.